กองทัพภาคที่สองวันนั้นคิดไม่ต่าง แต่ แต่อ้างว่ากรอบของการที่เขาทำงานจำกัด โดยเฉพาะไอ้เจ้ากระทรวงการต่างประเทศที่บ้าๆบอๆนี่แหละ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้แนวทางบ้าๆบอๆจากกระทรวงการต่างประเทศไปตีกรอบคนซึ่งอยู่ในพื้นที่ แต่ก็อยู่ในจุดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและพูดไม่ออก
ใช่ครับ
วันนี้เมื่อมันมาถึงขนาดนี้นะ ก็พูดออกมาแล้ว
ครับ
แต่พูดออกมาผมว่าอาจจะสายเกินไป
เพราะเรื่องราวมันผ่านครับ
ถ้าพูดออกมาแล้วก็มีท่าทีอะไรตั้งแต่สมัชชาเข้าพบ ร่วมสองปีแล้วเนี่ย น่าจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมา
ครับ คือข่าวข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ ซึ่งไทยโพสต์เอามาลงเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวแล้วก็บอกว่าแหล่งข่าวทางทหารมองว่าการจะให้อาเซียนเข้ามาสังเกตการในพื้นที่เป็นความต้องการของกัมพูชาอยู่แล้ว แต่ไทยไม่ต้องการแสดงว่าทุกข้อที่ศาลโลกมีมติ เป็นไปตามความต้องการของกัมพูชาทั้งสิ้น แต่ภาครัฐกลับพูดกับคนไทยแค่ครึ่งเดียวเป็นการพูดที่ไม่ครบ ครับ
มันบอกถึงคนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็คือนายกสิทธิ์พิลม
ครับ
วันนี้นายกสิทธิ์พิลมนี่คิด ออกด้วยตัวเองหรือไม่ว่า กระทรวงการเทศภายใต้การกำกับดูแล ของนายกสิทธิ์พิลมเนี่ย
ครับ
ทำให้ประเทศชาติวันนี้อยู่ในสภาพอย่างนี้ แล้วทหารสะท้อนมาแล้วว่ามันเป็นผลงาน โบดำของกระทรวงการต่างประเทศทั้งนั้น
ที่ล้มเหลวเลยนะครับ
ที่ล้มเหลว
ครับ
แม้แต่ไปโยงถึงกรณี สถาน ทูตไทยประจำกรุงพนมเปญที่เพิ่มย้ายออกไป
ครับ ครับ
ไอ้เจ้าคนคนนี้ก็เป็นหลักใน เจ บี ซี มาตลอด เจ บี ซี คือคณะกรรมการร่วมไทยกัมพูชา
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ทำจนเกิดเรื่องเกิดราวซึ่งคุณวิรัตติดคุกจนถึงวันนี้และคุณลาตีนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ขัดขวางการอุทธรณ์ต่อศาลกัมพูชาอะไรต่ออะไรเนี่ย มันเป็นแนวทางของกระทรวงการประเทศทั้งนั้นโดยไม่ได้ยึดโยงผลประโยชน์ของประเทศชาติเลยถ้าคิด ถูกต้อง
ครับ
กระทรวงประเทศก็จะเถียงว่าตัวเองคิดถูกต้องถ้าคิดถูกต้องทำไมวันนี้บ้านเมืองยับเยินอย่างนี้ แสดงว่าคุณคิดไม่ถูก
ครับ
เมื่อคุณคิดไม่ถูกก็คือภาคประชาชนคิดถูก
คือตรงนี้ครับที่ผมมองว่า ในทหารชุดนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเข้าใจความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนระดับหนึ่งแล้วว่า จริงๆภาคประชาชนที่เคลื่อนไหวมาเนี่ย มันเริ่มถูกทางตรงที่ว่าเขามีการพูดว่า และถ้าเกิดรัฐบาลจะสั่งให้ทหารถอนถอนกำลังเนี่ย ทหารก็จะดูว่าแค่เป็นมติรัฐบาลไม่พอต้องผ่านหนึ่งเก้าศูนย์ด้วย คำพูดตรงนี้เป็นคำพูดที่มันบอกนัยยะว่าข้อมูลในเรื่องของข้อกฎหมายก็ถึงฝ่ายทหาร แล้วแต่ความล่าช้าเหมือนที่อาจารย์ไชยวัฒน์ว่าเนี่ยมันมันจะออกมายังไงครับจะแก้กันยังไงครับ
ก่อนจะไปถึงเรื่องแก้ก็ต้องรู้ที่มาที่ไปก่อน
ใช่ครับ
คือให้เข้าถึงเหตุ
ครับ
แล้วเรามาถึงบอกว่าจะแก้อย่างไร ถูกไหม
ใช่ครับ
เหตุมันเนี่ยผมกำลังมองว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ย น่าจะ กินยาผิดขนานตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วจริงๆมันก็เป็นลางบอกเหตุของกระทรวงนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า
ครับ
เพราะปี สองพันห้าร้อยห้า เจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย จารกรรมข้อมูลไปให้กัมพูชาจนแพ้คดี แล้วไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้ก็ขึ้นลงขึ้นศาลแพ้คดีติดคุก
ครับ
แทนที่กระทรวงการต่างประเทศจะเป็นอุทาหรณ์สำคัญเรื่องกรณีไทยกัมพูชามันกลับทำเป็นเรื่องใหญ่ซ้ำสอง ครั้งนั้นเสียแค่ปราสาทครั้งนี้มันจะเสียถึงอ่าวไทยเนี่ย
ครับ
แล้วยังมีหน้ามา อะไรต่ออะไร แล้วยังไอ้เจ้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งคนคนนี้ลงบัญชีรายชื่อชนะเลือกตั้งอีกนะเที่ยวนี้ ไอ้เจ้าเลขาตัวดีนี่ก็ใช้งบประมาณอะไรไม่รู้ไปปั่นจนประชาชนแตกกันหนักในการเคลื่อนไหว
ครับ
แล้วก็ทราบมาว่าก็ไปจ้างนักวิชาการเขียนประวัติศาสตร์หลอกคนไทยทั้งประเทศอีก ก็ฝีมือกระทรวงนี้ทั้งหมดฉะนั้นที่ทหารสรุปนี้ ก็น่าจะพระสยามเทวาธิราชมีจริง
ครับ
ที่ เบิกตาทหารสำเร็จเพราะว่าประชาชนเบิกไม่สำเร็จ
ครับ แต่นี่คำถามก็คือผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศหลายคนที่ ที่นั่งคุยกันอยู่แล้วไม่ค่อยได้เปิดเผยชื่อเนี่ย เขาตั้งคำถามกับ รัฐบาลเหมือนกันว่า รัฐบาลใช้หลักการอะไรคิด เพราะจริงๆแล้ว สิ่งที่นักวิชาการนักผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศเขายกก็คือจริงๆเรื่องนี้เป็นแค่หลักกรรมสิทธิ์พูดคุยแล้วจบเลย จะไม่มีปัญหาอื่นๆเข้ามาเลย แต่รัฐบาลกลับไปใช้หลักอะไรคิดทำไมไม่ใช้หลักของกฎหมายกรรมสิทธิ์
ถ้าจะพูดใช้หลักอะไรคิดก็หลัก ตัวข้ามาก่อนพรรค
ครับ
พรรคข้ามาก่อนประเทศ ฟังออกไหม
มันก็ไม่มีชาติ
ไม่มีในหัวใจพวกนี้ไม่มี ไม่มี ตัวข้าเพื่อให้ได้อำนาจยาวนานที่สุด
ยังไงก็ได้
อ่าเพื่อให้คณะของข้าซึ่งเรียกกันว่าเป็นพรรคอันจริงก็เป็นแก๊ง
ครับ
ให้ได้ครองอำนาจยาวนานที่สุด จะจะแต่งเรื่องอะไรอะไรชักจูงไปจนให้คอยตามหรืออะไรเพื่อให้อยู่ในอำนาจยาวที่สุดข้าทำหมด จะใช้เงินโฆษณาจากภาษีประชาชนเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อให้ข้าอยู่ในอำนาจต่อไปยาวนานที่สุดข้าทำหมด
ครับ
ประเทศชาติจะเอาไงข้าไม่สน ก็พูดกันอย่างนี้เลย แม้แต่กรณีล่าสุดที่มีการ เผาไร่
ชุมชนครับ
พี่น้องไทยบางส่วนที่มาอยู่ในไทยเมลอน
ไทยเมลอนครับ ครับ
ทราบไปทราบมา ผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริงก็กลายเป็นรัฐมนตรีบางท่านในคณะรัฐบาลชุดนี้ เท็จจริงยังไงก็ต้องรอเหตุการณ์ปรากฏแต่ผมได้ข้อมูลมา
ครับ
เป็นผู้เป็นไอ้โม่งตัวจริง
เป็นผู้ออกเงินจ้างวานให้ทำ เป็นผู้ที่จะได้กรรมสิทธิ์ในอนาคต คือคือมันกลายเป็นว่าครับ
เพราะว่าไอ้ที่แปลงนี้เนี่ย
ครับ
มันมูลค่าจริงๆ เจ็ดพัน ล้านสุดท้าย กลายเป็นเจ้า รัฐมนตรีในรัฐบาลได้ไปในราคาแค่ สามพัน ล้านอ่ะ
ครับ
แล้วก็พี่น้องไปนั่งนึกเอาล่ะรัฐมนตรีกระทรวงไหนทำได้ขนาดนี้
ครับ
แล้วรัฐมนตรีพรรคไหนทำได้อย่างนี้ก็ไปนั่งนึกเอา
ซึ่งช่วงหน้าเนี่ยผมอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องเรื่อง ผลของคำสั่งเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วคำสั่งที่ออกมาเหมือนที่ท่านไชยวัฒน์ได้เคลื่อนไหวนำไปในหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วในในงานวิชาการมีลักษณะข้อมูลที่มันมีความเป็นมามีข้อพิจารณามีข้อสรุปยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าจะเรียนถามอาจารย์นะครับ ช่วงนี้พักสักครู่นะครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธนะครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนสงสัยก็คือมันเกิดกรณีของศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วชั่วคราวได้ ได้ยังไงในเมื่อจริงๆไทยไม่ได้อยู่ในภาคีศาลโลกแล้ว ตรงนี้ครับที่กลายเป็นประเด็นที่พอพอตัวต้นไม่ชัดตัวปลายตอนนี้เลยแปลกันไปใหญ่ครับแล้วการว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลฝ่ายทหารนักวิชาการภาคประชาชนแหลกหมดเลยนะครับ แล้วจริงๆเรื่องนี้ในในความเป็นมาจริงๆอาจารย์มองมองยังไงครับ
ก็เมื่อกี้ฟังอยู่นะคะก็ <laughs> มีหลายคำเลยนะ
ครับ
อยากสะท้อนเลยว่ามันเศร้าเหลือเกินต้องพูดอย่างนี้นะคะ ที่ท่านอาจารย์ไชยวัฒน์พูดถึงความ คุณอภิสิทธิ์นะคะที่บอกว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงอันนี้จริงเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีคำว่าภัยต่อความมั่นคงสมัยใหม่
ครับ ครับ
คือนักการเมือง นะอันนี้เรื่องจริงเลยบอกมานะมันมันไม่ใช่เรื่องอื่นเลยเป็นเรื่องการกระทำของนักการเมืองนะคะ ฉันใดฉันนั้นในเรื่องของ ศาลโลกก็เหมือนกัน นะคะคือเศร้าใจมากเลยนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยว่า เเราก็รอฟังนะคะว่าศาลโลกเนี่ยจะวินิจฉัยยังไงในเรื่องของมาตรการคุ้มครองชั่วคราว
ครับ
นะคะ ภาคประชาชนเองก็ทำหนังสือทำอะไรต่ออะไรขึ้นไป นะถึง ยู เอ็น เอส ซี หรือ ไอตัวคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติแต่ว่า เมื่อเราไปศึกษาจริงๆแล้วเราจะเห็นนะคะความใกล้ชิด นะคะของกัมพูชานะคะกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพราะว่ามีการเรียกไปหลายครั้งเรียกไปให้ข้อมูลหลายครั้งมีการประชุมพิเศษหลายครั้งนะคะ ที่จริงถ้าพี่น้องเนี่ยคือคือจริงๆเราก็เคยเปิดเผยนะคะในเรื่องคำร้องของกัมพูชาเนี่ย
ครับ
นะที่ที่มีต่อศาลโลกอันนี้เปิดในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ อยากจะให้เอาตรงนั้นน่ะมาดูกันอีกทีนึง
ที่เว็บไซต์อะไรครับที่อาจารย์
เว็บไซต์ของศาลโลกเนี่ยค่ะ
ศาลโลกครับ
นะคะเว็บไซต์ ไอ ซี เจ เนี่ยนะคะเปิดเว็บไซต์ของศาลโลกเลย
ที่ถ้าคนไทยที่อยากจะดู ที่อาจจะไม่แตกฉานเรื่องภาษาอังกฤษนักเนี่ยจะดูได้ที่เว็บไซต์ไหนไหม
ที่จริงมี มีแปลเป็นภาษาไทยเหมือนกัน
ครับ
นะคะมีแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ อาจจะดูในพระวิหาร ดอท เน็ต อันนี้นะคะแต่เดี๋ยวขอไปเช็คอีกทีเพราะว่าเคยให้ให้เอาไปลงในเว็บไซต์พระวิหาร
ครับ ครับ
ดอท เน็ต ซึ่งจะเป็นเว็บที่รวมเรื่องเกี่ยวรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพระวิหารนะคะ
ครับ
อยากจะให้ดูตรงนั้นเราดูจากเอกสารนั้นเนี่ยนะกับ คำตัดทำคำวินิจฉัยของศาลเมื่อวันที่สิบแปด
ครับ
นะคะ
ครับ
พยายามที่จะดูแล้วก็ให้เห็นให้เห็นว่าเอ๊ะต้นเหตุหรือความเป็นมาเนี่ยนะมันเป็นยังไงทำไมมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะคะเมื่อกี้ที่ ท่านท่านได้เลิกบอกบอกว่า หลายคนบอกว่ามันไทยชนะข้อเดียว
ครับ
นะคะเรื่องที่กัมพูชาถอน ทหารออกไป
ครับ
อันนั้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่ชนะนะคะ
ครับ
ไม่ชนะเลยถ้าเราอ่านเราอ่านความเป็นมาจากคำร้องของกัมพูชานะคะคืออยากจะอยากจะเรียนเอาโดยสรุปก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ออ พอเอาคำวินิจฉัยเนี่ยนะคะขึ้นมาดูนะคะ คำวินิจฉัยข้อหนึ่งนะคะบอกว่าทั้งสองฝ่ายควรถอนทหารออก
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ข้อที่สองนะคะไทยไม่ควรขัดขวางทางเข้าออกพระวิหาร นะคะ ข้อต่อมา ศาลกล่าวว่ากัมพูชาและไทยจะดำรงรักษาความร่วมมือกันในอาเซียนเป็นดีที่สุด
ครับ
นะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ แต่ละฝ่ายควรรายงานผลการปฏิบัติตามมาตรการต่อศาลจนกว่าศาลจะสามารถพิจารณาคำร้องให้ตีความคำตัดสินเสร็จสิ้น ศาลจะถือว่าข้อปฏิบัติดังกล่าวจะยังคงผูกมัดตามคำสั่งของศาล
ครับ
นะอันนี้อันนี้เอามาจากคำแปลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะคะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อมาดูในคำร้องแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นคำร้องของกัมพูชา
มัน เป็นคำร้องของกัมพูชาทั้งหมด
ครับ ครับ
ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น ทั้งหมดแม้แต่เรื่องของการถอนทหารนะคะนะเพราะว่าต้อง ถอนทั้งทั้งสองฝ่าย
ครับ
ถอนทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยากจะอยากจะ พาให้ไปนึกถึงตรง ร่างข้อตกลงชั่วคราวนะคะที่มันเกิดขึ้นมาจากการประชุม เจ บี ซี สองฝ่ายนะฮะ
ซึ่งโยงมาจาก เอ็ม โอ ยู สี่สาม
ค่ะ
ครับ
นะแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็บอกบอกว่าจะต้องถอนทหารนะปรับกำลังนะปรับกำลัง ของผู้ คู่ภาคีทั้งสองฝ่าย มันไม่มีใครคือตรงนี้ไทยไม่ได้ชนะละค่ะ นะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของไทยเอง
ครับ
นะแล้วเป็นความต้องการของกัมพูชาอยู่แล้วว่า ว่าตรงนั้นเขาต้องรักษาไว้ให้ไม่ให้มีกองกำลังไม่อย่างนั้นเขาขึ้นมรดกโลกไม่ได้
ครับ
อันนี้ต่างหากนะคะอันนี้ต่างหากคือข้อที่ ควร
เป็นเป้าประสงค์หลักเขาครับ
ค่ะ นะคะไอ้เรื่องทางเข้าทางออกก็เหมือนกันเพราะเขาก็ร้องมาในนี้นะคะว่า ถึงแม้ว่าจะทำสัญญาหยุดยิงอะไรกันเนี่ยนะคะแต่ว่า แม้ระบุเหลือเกินว่าต้องปิดทางเข้าทางออกตรงนั้นตรงนี้เขาไม่อยากให้นะคะเขาบอกเขาตรงเนี้ยนะ ไม่ควรจะต้องมาขัดขวาง นะคะ คือมันมีในคำร้องหมดนะแต่ที่สำคัญอยากจะเรียนอย่างนี้ค่ะนะ ในคำร้องนี้มันพิสูจน์ชัดเจนเลยค่ะถึงจุดยืนของรัฐบาลไทยเอง
ครับ
นะที่น่าเศร้าเป็นที่สุด นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะใครก็ตามที่มาบอกบอกว่าประชาชนเนี่ยไม่ต้องออกไปเอะอะโวยวายอะไรหรอกให้รัฐบาลเขาทำให้ทหารเขาทำเถอะเขาทำดีที่สุดแล้วอันนี้เพิ่งอ่านมาจากบทความนะคะ
ครับ
นะบทความอ้างก็ได้ค่ะใน ในไทยโพสต์เหมือนกัน
ครับ
นะบอกว่าปล่อยให้ทหารเขาทำไปเถอะปล่อยให้รัฐบาลเขาทำไปเถอะทำดีที่สุดแล้วนะ แม้แม้ทหารที่ท่านอาจารย์ไชยวัฒน์จะบอกว่าแม้เป็นนิมิตหมายอันดี
ครับ
นะคะ ที่ แหล่งข่าวทหารออกมาพูดอย่างนั้นนะคะแต่อยากจะเรียนว่า
ครับ
มันล้มเหลวไปแล้วอะ ทุกอย่างมันมันหมดไปแล้วนะคะแล้วมันจะมีข้อผูกพันต่อต่อไปอีกเนี่ยเราจะทำยังไงนะเพราะว่าจุดยืนของรัฐบาลไทยเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้อ้างมาจากในคำร้องของกัมพูชา
ครับ
นะทั้งทั้งที่เรามีสมมติฐานนะคะว่าจริงๆรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชาเนี่ย ร่วมกับ